เล็งตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งแต่ขับรถผ่านนะ
ใช่ ถ้าไม้ละ40หนูเหมาหมดอันนี้
อ๋อ
วาย
100
ว้าย
เหมือนตลาดย่อมๆแล้วตรงเนี้ย
ใช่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 
คือเหมือนตลาดเลยแม่
ไม่ใช่
แซ่บ
อร่อยจริงอะเนี่ยอร่อยจริง
จะน่ากินทุกอย่างไปหมดแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องทิมมี่ทามค่ะและวันนี้นะคะเราอยู่กับน้องชบาชมุยชมุยค่ะ
ได้
เฮ้ยวันนี้เขาติดแกมกันนะทุกคนเขามีดอกไม้ข้างๆด้วยอ่ะ
ไม่ แม่ค้าดิวไว้ถ้าสมมุติว่าเอาถ่ายออกรายการหนูจะได้ลดราคาซึ่งคำว่าลดอ่ะมันทำให้หนูแบบตาเป็นประกาย
อ๋อ
กี่บาทลดกี่บาท
ไง 10 บาท
ชบาคะวันนี้พี่มีวิธีการเลือกมาใหม่ เราก็กลับมากับรายการหน้าโรงเรียนนะเราต้องเลือกกันแบบใหม่ผมไม่ล็อกมงนะผมเลือกนะ Timmy เจลลี่แบร์ขายวันที่15สีเหลืองอ่ะเรามาดูกันโรงเรียนที่ได้คือ
แรด
โอ้ โรงเรียนสีดำ
ไม่ใช่
ไม่น่าไปครับพี่
ไม่เอาไป
ก็ไม่มีอะไรเลย
ผมเดาโรงเรียนวัดไตรรัตนาราม อ๋อใช่
อยู่ไหนอะลาดอุทิศชื่นชูใจลาดอุทิศ
บางเขนครับพี่อันนี้
จริงเหรอ
จริงครับ
เป็นไงอ่ะ
ผมเปิดแมปเมื่อกี้
จะบอกไอ้ก้อนมึงเก่งมากรู้ทุกที่
ได้งั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะคะทุกคนโรงเรียนวัดไตรรัตนารามค่ะทุกคนไปกัน ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าอุโบสถ <laughs> คือน้องไปโรงเรียนวัดทุกคนก็เลยมาจอดในวัดนะคะเดี๋ยวเราเดินออกไปดูกันมันคือกำลังคิดอยู่ว่าร้านเปิดแล้วหรือว่าร้านกำลังเก็บ
หรือว่าร้านกำลังจะกลับบ้าน
เหมือนแบบกำลังเก็บหรือกำลังเปิดสักอย่างอะไรทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินนี่หรอนี่คุณอยากกินหรอเมื่อวานพวกเราเพิ่งกินมาไส้กรอกมา
ใช่แต่ไม่ใช่แบบนี้เขาไม่ได้ตัดแบบนี้
สวัสดีค่ะ
เอาไหมล่ะ
อันนี้น้องยังไม่ปล่อยใช่ไหมคะ
เด็กยังไม่เลิกเรียน
10 โมง
ว้ายโอเคคุณแม่หนูต้องรีบแล้วเดี๋ยวเขามาเต็มอยากเอาวันเนี้ย
ทั น เฮ้ยนี่
หนูกินอันนี้ค่ะ
ขายยังไงคะ
อุ้ย
เอาชุดนึงค่ะ
อุ้ย
ผงชีสมาเลยค่ะแม่
นานเลยนะ
ว้าว
กสิกรได้ค่ะ
ว้าว
อุ้ย
ไก่ทอดเอ่ยไส้กรอกเอ่ย
เอาอะไรเอาเส้นก่อนใช่ไหม
ได้นะเดี๋ยวไว้กับ
ใช่
เกาหลีเกาหลีเกาหลังคัน
อุ้ย อ๋อ
คันเกาหลังคัน
โก้นี้ชาติเริ่มเลยเดี๋ยวกลับมาแซวใหม่รอเลิกกล้องก่อน
คือเบสมันเล็งตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งแต่ขับรถผ่านนะคะแล้วก็เล็งเลย
ใช่ ใช่ชอบมากเลยอ่ะ
เริ่มเลย สวัสดีค่ะ
อุ้ยถ่ายรูปไหมมาเร็วระหว่างคนไม่เยอะมาเร็วเร็ว
โชคดีนะเนี่ย
เร็ว
1 2 3
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ ไปทุกคนลุย
คือมีการบอกน้องอย่าไปบอกเพื่อน
อย่าไปบอกเพื่อนนะ
คุณใครอยากกินไส้กรอกเฟรนช์ฟราย
ไหนชิ
น้องค่ะน้อง น้องค่ะน้อง
ม เอาเลยค่ะน้องชบา
อยากกินหนัดอยากกินหนัดเลยนี่อยากกินหนัดเลยนี่
มันไม่ร้อนอ่ะแต่มันอร่อยนะ
จริงเหรอมันกรุบๆใช่ไหมเชี่ย
ไม่รสชาติอร่อย
ยังไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่กรอบได้อีกผมยังไม่เห็นชื่อโรงเรียนเลยตอนเนี้ยเฮ้ยมันเหมือนมีตลาดนี่คุณมันมีดอกไม้ด้วย
อุ้ยผมซื้อดอกกุหลาบไปฝากแฟนดีกว่า
เฮ้ยเอาเลยเริ่มเลย
เฮ้ยร้อนๆเลยร้อนๆเลย
เฮ้ยร้อนๆเลยเอาอันนี้ค่ะ
เอาไหมไส้กรอกนั้นน่ะว่าแล้วเอากี่อันนะคะ
เอาอันนี้ค่ะ เอาพี่เอาหนึ่งอันมีใครเอาอีก
มีเอาไส้กรอกไหมก๊อฟหรือลูกชิ้นเอาไส้กรอก3หมู1จ้าเท่าไหร่คะ
เอาหนึ่งอันครับ
ราดเลยก็ได้ค่ะ
ราดเลยค่ะ
ว้าย40 บาทมาละ10
โอ้โห
ว้าย ไปค่ะ
ไป ถ้าไม้ละ40หนูเหมาหมดอันนี้
อ๋อ
มาหนูเอาฟรีแล้วก็วิ่งเลย
อ๋อ
โอ้น้ำจิ้มไอเบส
เจอแน่หล่อนว้าย
เฮ้ย น้ำจิ้มน่า
นี่แหละ
40โอแล้วจ้ะ
กิน น้ำจิ้มเผ็ดหวานผสมกันจ้ะมีแตงกวาให้ด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ
นี่แหละ
ค่ะคุณบ้างชิม
นี่ค่ะไส้กรอกก่อนเลยค่ะ
ราดแล้วก็ราดแล้วก็ย่างเลยเหรอ
อ๋อ ไหนพ่อย่างเพิ่มให้หนูดูหน่อยได้ไหม ย่างต่อได้นี่พ่อบอกว่าแบบนี้อร่อยไหนลองไหนลองลองนี่
พี่ทีมของพี่ทีมมันจะปลีแล้วนะแบบจากไอเนี้ยไอไส้กรอกอ่ะ
อุ้ยมันก็ดูน่ากินนะคุณ
โอ้โหน้ำจิ้มอ่ะพี่ดิมน่าชอบ
เฮ้ยอร่อยจริง
ยังไม่ได้กิน
เฮ้ยร้อยพี่กินยัง
โอเคได้แล้วค่ะพ่อขอบคุณค่ะมาจากเตา
ทันไหม
ว้าย
ร้อย
รสชาติอร่อยว่ะ
อร่อยอร่อย
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยทุกคนร้านแรกเฮ้ยร้านนี้มีแกง
อะไรขู่แกงเลยเหรอ
คุณ ดอกขจรปะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ อ้าวไม่ใช่เหรอคะ
ดอกอะไรคะพ่อ
อ๋อ
อ๋อดอกสโหน่แม่บอกดอกสโหน่
ดอกสโหน
ว้าย
เฮ้ยนี่ถูกต้อง
อะไรนะพุ่งขึ้นมาเลยอ่ะแม่ยังไง
เอา
ไม่อยากกินตับไตไส้พุงนี้มาก
มีตับทอดตับปิ้งด้วยทุกคนดูดิ
อุ้ยอันนี้ไก่ทอดเหรอจ๊ะไก่เป็นเสียบไม้ทอดพี่
เอาค่ะ ไม้10 บาทเฮ้ยไก่นี่มันไม่มีหนังใช่ไหมคุณไม่มีมันเหรอ
10 บาท น่าจะเป็น
มีเหรอ
เนื้อปะ
ผลไม้
4 ไม้ค่ะขอเครื่องใน1 จานได้ไหม
เฮ้ยคุณผมเจอของเด็ดคุณมองไม่เห็นจริงป่ะ นี่ว้ายอ้าวไม่ใช่ของโปรดคุณเหรอ
ไม่ใช่
พี่เฟิร์นของพี่เฟิร์น
คือของใช่ของเฟิร์น
เอาเหรอ
4ครับ
ว้ายตายแล้ว
แล้วก็ของเด็ดอะคือที่พ่อค้าสับอยู่อะผมชอบขโมยหมากินอะ
พ่อค้าขายไหมถึงแป้งชอบ
ไม่คุณหูโคงหนึ่งกินคนเดียวเหรอคะคือถ้าแอปขโมยหมา
อ๋อ
อันนั้นได้แบบร้อยอันนั้นอร่อยใช่
แม่เตาคุกข้าวหมาแล้วถึงมาแอปกิน
อ๋อเหรอต้องแบบแอบแย่ง
ถ้าเป็นแบบนี้ใช่
ใช่แอปแย่งแอปหมากินใช่
กินแย่งหมากินอร่อย
ถ้าหมากำลังกินอยู่แล้วหนูไปเอามือล่วงอ่ะมันนั้นก็อร่อยเหมือนกัน
แรงจังอุ้ยดูอันนี้ของพ่อค้าดิให้ดูเขียงเดี๋ยวรอเขียงมาปังเขียงหรือถ้วย <laughs> เขียงหรือถ้วยอะโค้งขนาดนั้น
เฮ้ยอันนี้เป็นความถนัดใช่ไหมคะพ่ออ๋อพ่อถนัดพ่อถนัด
เท่าไหร่คะทั้งหมด
ว้าว
ได้ค่ะ
หนูเป็นสายสืบมา
เรียบร้อยค่ะคุณพ่อ
เขาบอกว่าร้านยำนั่งข้างๆอร่อยมาก
ไหนยำไหน
ไหน
นี่เขาบอกว่า
นี่เหรอ
โอ้โหคุณเอาดิ
แซ่บมาก
ยำมาม่าคือกินยังไงจ๊ะ
เลือกเลยคุณเลือกเลยอันเดียวพอ
มีผักกระเฉด
ใช่
ไหม
ไม่คุณเอาเลยคุณเอาคนโอ๊ยเอากินเอาถ้วยเดียวพอ
อ้าวผมเอาไส้กรอก อีกอันหนึ่งพอนี่เฮ้ยแต่ว่ามันจะแค่นี้พอจริงเหรอถามจริง เฮ้ยวัตถุดิบแม่ดีอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วอ่ะ
ระหว่างพี่ทิมเลือกนะทุกคน
ลอยไหม อู้ดุ้งเหรอ
อุ้ยอร่อยมาก อร่อยจัด
มันจะเยอะไปไหมวะเฟิร์นเอาไหมเอาไหนอีกไหม อันนี้
แม่หนูอยากได้ไส้กรอกแดงอ่ะแม่
อันไหนอ่ะ
นี่หมูสับเอายังอ่ะหมูสับ
แดงแค่ไหน อุ้ยนี่ไงหมูสับแถม11จบ
อุ้ย10 แถม 1เหรอคะ
ใช่จ้า
วายเลิศจังตับทอดอร่อยอ่ะเมื่อกี้
กินแล้วเหรอ
กินแล้ว
ที่นี่โคตรติดเกมทุกคนเอ้ยอาหารไม่ค่อยซ้ำ
คือเอาจริงๆก็คือเหมือนตลาดย่อมๆแล้วตรงเนี้ย
ใช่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 
คือเหมือนตลาดเลยแม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมหันไปด้านหลังเป็นหมูเลย
เออ
นู่นจ้ะ ด้านหลังค่ะ
อุ้ย
เขาไม่ได้ขายแต่อันนี้เห็นอุ้ยอันนี้อุ้ยอัน
มีหมูสดด้วย
ไส้กรอกใหญ่มากรู้ได้ไงยังไม่ได้กิน
นี้อร่อยนะ มาก เคยกิน
อ๋อร้านนี้เหรอ
ไม่ใช่ร้านนี้
แม่เอาแซ่บๆนะจ๊ะหนูกำลังจัดอันดับร้านยำหน้าโรงเรียนกันอยู่
เฮ้ยร้านที่หนึ่งยังเป็นหลังบ้านเราถูก
เฮ้ยแม่จะต้องใช่แม่จะต้องท้าชิงใช่
กี่บาทคะทั้งหมด
หันไปหันมา100 ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า
100 พอดี ไม้ละ10 แถม 1
ทุกอย่างอย่างละ10 บาทคือเราเลือกได้เราจะกิน10 บาทก็ได้กินมาม่าเปล่าก็ได้ค่ะไม่ยอมใส่ค่ะ
ใส่ค่ะนี่แหละของดี
คุณแม่
ถูกต้อง
สิ่งนั้นมันคือสิ่งแบบ
ต้องใส่เท่านั้นน่ะ
ใช่หนูมาหา
อุ้ยหูเยอะมาก
แม่แบ่งเป็น10ถ้วยป่ะอันนั้น คือผมก็หยิบไปเรื่อยอะผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเยอะขนาดนี้โอ้ย
อะไร
ไก่ลวกขา
ใครอะไรลูกคะ
ไก่ลวกขา
โทษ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 ค่ะขอโทษค่ะ
ก็ตกใจว่าโอ๊ยอะไรอ๋อเพราะว่าพี่จิมโอ๊ยอะไรก็นึกว่าแซ่บเกินเห็น
แล้วฉันยืนถือจี้ขายอะไร
โอ้โหเยอะมาก
ว้าย
โอ้ หนูมีอะไรจะเล่านิดนึง
อะไรอ่ะ
หนูพวกหนูไปหลอกแม่ค้าร้านข้าวหมกไก่ที่พวกหนูเคยไปว่าพี่แป้งเป็นพี่สาวแท้ๆของหนูแต่เชื่อสนิทใจเวอร์
หน้าไม่เหมือนกันเลยนะ
วันก่อนไป
ใช่แล้วหนูบอกว่า
หน้าไม่เหมือนกันเลย
ไม่หนูบอกว่าพี่สาวหนู
และขนปลายเหมือนกันนี่
พี่สาวหนูติดไปทางพ่อทางสุราษฎร์ส่วนแม่ติดทางหัดใหญ่หนูพูดแบบนี้
อ่า โอ้
นั่งเชื่อทุกอย่างร้านข้าวหมกไก่เนี่ยคือร้านประจำพวกหนูแล้วที่หลอกง่ายที่สุดแล้วคุณก็ไปหลอกเขา
ร้านข้าวหมกไก่เรียบด่วนรามอินทรา
ประจ
ถูกแล้วแกท้องอยู่แล้วแกชอบบอกแฟนแกว่าเฮ้ยบางพวกนี้มาอีกคลอดแล้วนี่ลูกมาแล้วแบบคือมันมาแล้วแบบปวดหัว
อุ้ยมาแล้วคุณนะ
ำว้าย
มีอะไรจะพูดไหม
หิวน้ำครับพี่
หนูถามก็ว่ามีอะไรจะพูดไหม
หิวน้ำครับพี่
โอเคพี่ก็เข้าใจอยู่ขอบคุณนะคะก๊อฟไปนู่นก๊อฟ4
ขอบคุณค่ะ
แพ็ค 100ไป
เราจะกินของใหญ่ไปถึงไหน
เรามีของเล็กไหมคุณเดินไปอีกนิดเจอปลาเผาถามจริงจะเล็กกี่โมงเฮ้ยตัวเล็กชานมบุฟเฟ่ไข่มุกเอ้ย
เอาเปล่า
เอาแม่มาดูกันว่ามีใครลบล้างได้ไหม
ว้า
ลบล้างไม่ได้ไม่ว่ากันนะแม่อันนั้นเขาทำไว้ดีจริงๆอ่ะเออใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ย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 
ไม่โดน acting ไม่โดนแต่ว่าพี่แบบ
มาลองกัน อืม อืม แซ่บ อุ้ยแซ่บจริงนะเนี่ย
อุ้ยและอีกอันนึงก็อยู่ที่ฉันจะไม่แย่งไปทิมทำไมวะ
เฮ้ยอร่อยคุณแม่มีคู่แข่งแล้วแหละ
จริงเหรอ มันอยู่ไกลกันคนละร้านคนละที่ไม่พือ
หรอ ไม่ ปึงปัง กระปังปึงเป่ง
อืม
เป็นไง
อืมอืม
จริงเหรอ
ว่าสู้กันได้อยู่คุณ
เมื่อกี้แล้วกันเล็งไส้กรอกแดง
อันนี้ไส้กรอก
เฮ้ยอร่อยอ่ะ แล้วนี่น้ำกระจายกระเจยหมดยัง
ไงล่ะ
โอ้ยมะนาวอ่ะแตกฉานเวอร์
ทำไม ของผมน้ำแบบก๋วยเตี๋ยวมาเลยอ่ะ
มุตา
ร้อย แตกฉาน
อุ้ยร้อนอ่ะร้อน
อร่อยอ่ะ
อุ้ยแย่แล้วสูสีเวอร์อันที่ชุ่มน้ำชุ่ม
เอา
ช่วยถือไปจ้ะ
ไปเลย
ไม่อร่อย
อร่อยเกินเอา
เลิศเลิศเลิศ
หนีเข้าแล้ว
อุ้ยลองสดน้ำดูดิ ใช่มากอะน้ำอะ
อื
น้ำใช่มาก
อร่อยจริงทุกคน
ตูน้ำใช่มาก
น้ำได้เหรอ
แข่งได้จริง จี๊ดจ๊าด
วาย เฮ้ย หนูว่าแล้วทำไมเขาบอกว่าอร่อยนะอุ้ยปี๊ดอะแต่มันไม่ได้ปี๊ดแบบโหดนะปี๊ดแบบดีอะ
ใช่
ไม่ใช่มะนาวปลอม
ต่อไปชาไข่มุกตักไข่มุกฟรีมา
ถูกมา
ไม่ได้ตักไข่มุกฟรีบุฟเฟ่เอาอะไรด
วายขายไงีจ๊ะแม่
อันนี้20นี้25
20 25โอเคเอา20พอเนาะเบาๆเริ่มอิ่มแต่ก๊อฟน่าจะต้อง25นะคะ
ใช่ค่ะ20พอค่ะ ก๊อฟหยิบเลยน้อง
อันนี้คือตักได้เท่าไหร่ก็ได้เหรอคะ
ใช่จ้ะ
สองอันนี้เหมือนกันไหมจ๊ะ
เหมือนกันจ้ะ
อ๋อเหมือนกันโอเค
แล้วอันตรงกลางไม่เหมือนยังไงคะแม่
อันนี้ปลูกบาชูก้าจ้ะ
อ๋อ
โอ้ย ไฮโซจังมีบงมีบุกค่ะบาวชูกงบาวชูก้า
อุ้ยอันนี้ก็คือตักด้วยกันได้เหรอจ๊ะ
เอามึงไม่ไปตักละแก้วอยู่ฝั่งนู้น
ได้
สีฟ้าแล้วกันสีฟ้าเอาทุกอันแล้วกันนะทุกคน
แก้วหนึ่งเอาน้ำอะไรดีน้ำอันนี้ขายดีสุดเหรอแม่จะหมดแล้วอ่ะ
เออไอก็ไลค์ชานมไต้หวันเหมือนกันเล็งเหมือนกันค่ะ
ใช่น้ำไต้หวันอ่ะคุณโอ้โห ไม่ต้องกินชาแล้วมั้ง
ท็อปปิ้งครึ่งแก้วอ๋อก็คือหนูก็ตักเองทุกอย่างเลยเหรอจ๊ะหรือว่าแม่ตักให้
แม่ตักน้ำให้
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ไหม
ใช่จ้าจัดมาเลย โอ้โห
ตักเผื่อด้วย อุ้ยมันก็แล้วแต่เรานะมันก็ได้น้ำแบบกับอุ้ยเต็มเต็มอยู่นะ
แก้วแกมมากแม
แก้วเล็กเท่าแก้วให่ญ่มาเลยค่ะอุ้ยแก้วน่ารักอ่ะแก้วเล็กเท่า อุ้ย ก็ได้แบบเต็มเวอร์อะ
ใช่คุณมันคุ้มนะตรงที่แบบว่าท็อปปิ้งนี่แหละ
อันไหนกินหน่อยค่ะ
เจอมุกทุกคำแน่นอน
ท็อปปิ้งแน่นไปมะ
แน่นมาก มา
น้องก๊อฟตักแล้วเหรอไหนน้องก๊อฟ
ถือให้อุ้ยก๊อฟน้อยจังอ่ะ
อยากกินน้ำเยอะๆหิวน้ำอร่อยไหม
ไม่ชอบไข่มุกอ๋อหิวน้ำ
อร่อย วันนี้อร่อยจริง
ฉันจะกินชาไทยเต้าอั้นแล้วก็อันนี้เฉาก๊วย
เฮ้ย โชก
คุณมัมเอาชาไทยค่ะ
แม่มีสต็อกของสำรองปะแม่
มีจ้ะมี
เลิศมาก
ชาไทยทำเยอะ
ใครที่สุดเหรอจ๊ะ
ชาไทยกับชาไต้หวันจ้ะแล้วก็โกโก้ที่ขายดีเลย
นมชมพูลองกินดิเอา
เดี๋ยวหนูจะกินนมชมพู
หนูเอาหลอดส้ม
คุณแม่หนูเอานมชมพูค่ะ
ขอบคุณค่ะมาแล้วทุกคนสาวกชาไทยอย่างเรา
จัดไป ถูก
อร่อยแล้วแก้วดีอ่ะ
สีนางเอก
อุ้ยน่ารัก
นี่ของหนู อุ้ยลงมาพี่
<laughs> กินเลย
อันนี้นะ
อืม อร่อย
อันนี้อร่อยชานมอ่ะ
อร่อยหมดเลย <laughs> แย่แล้ว อร่อยจริงอะเนี่ย
อร่อยจริง
ดีคู่เลยอะ
หอมเนาะหอมชานมไต้หวันหมดแล้วอ่ะยังไม่กี่โมงเองอ่ะเท่าไหร่คะของพวกหนูทั้งหมด
อร่อยอะ อ๋อ50 110 บาท
110นี่ไงคะสิ่งที่ฉันเห็นตั้งแต่ขับรถมา
เรียบร้อย นี่ผมก็เห็นเหมือนกัน
ห่อหมกห่อหมกห่อหมก
ห่อหมกอุ้ยแล้วก็มีข้าวเหนียวปิ้งด้วยคุณ
ห่อหมกห่อหมกห่อหมก ห่อหมกห่อหมก
จอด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 
สวัสดีครับ
ซื้อกลับบ้านไหม
ได้ไม่คงต้องซื้อแล้วทุกคนมา
เฮ้ยเราชอบกินห่อหมกมากเลยเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเราอ่ะจริง
เอาข้าวเหนียวไส้กล้วยหนึ่งค่ะแล้วก็ไข่แมงดาหนึ่งจ้านี่แล้วก็ปูม้าหนึ่งจ้า
อุ้ยแต่มันร้านละ30นะแปลว่า3อัน90ที่อื่นเขาขายกันอัน3อัน100
ใช่ที่อันที่อื่น3อันละ35นะถูกถูกถูก
มาโลปูม้า
โอ้เรียบร้อยแล้ว
โอเค
นี่ครับ
70 บาททุกคนพ่อลดให้นะจริงๆมันต้อง72
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ว้าย70โอนแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะมันจะจริงจังไปไหมเราหรือว่าที่สุดของหน้าโรงเรียน
ร้านข้างๆแล้วหนู
นี่ยังมีต่ออีกนะคะ
ที่สุด เฮ้ยขอบคุณ
คุณจะเอาไหมน้ำพริกคุณจะกินกับอะไร
น้ำพริกค่ะสนใจค่ะอุ้ยแม่ตำสดๆเลยเหรอจ๊ะ
เอาสนใจน้ำพริก ใช่จ้า
น้ำพริก
ป้ามนทำตามใจสั่งจ้า
น้ำพริกปลาทูเลยจ้ะ
ปลาร้าไหมใส่ปลาร้าไหมกินปลาร้าปลาร้าอร่อย
ได้จ้ะจัดที่แม่แบบว่าอร่อยมาเลย
คุณจะหยิบผักไหมคะ
หยิบผักแม่คิดไงจ๊ะ
แม่มีถุงไหมจ๊ะ
3 ขีด 20
อ๋อโอเค
อุ้ยโอ้โห
เพราะผมก็หยิบแต่กระเฉดไปผัดดิทำไงอะ
โคตรแซ่บเลยอะโคตรแซ่บอะอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็จะกินแต่กระเฉดไม่ได้นะ
พี่ทิมชอบจัดอะกระเฉด
เฮ้ยออกทีวีแล้ว
เฮ้ย ไม่แม่นี่ออกวิทยุ ทีวีไม่ได้ออกวิทยุ
นี่ไงผักที่เบสชอบ
หนูเป็นศัตรูกับทุกผัก
นี
เนี่ยมะเขือสดคุณไม่เอาเหรอไม่กินหรอ
่ มะเขือสดเหรอ อ๋อไม่กินอ่ะ
แหมหยิกไอ้เหล่าเดียว
เอาคุณกินเหรอ
ไม่กินกัน
เอ้า
ผมชอบอันนี้
นี่จ้า
กินหอม
หมายถึง น้ำพริกเหรออ๋อ
50 บาท
50 บาทเองเหรอถูกมาก
ได้ หนูแนะนำว่าให้ไปกินทอดไข่เจียวกันข้าวร้อนๆกินกับนี้
จริงเหรอได้เจอแน่
จริงกินกับไข่เจียวลอยแรงพี่น้ำพริกกัน
เจอแน่เย็นนี้
ถึง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะคุณแม่คุณแม่
เรียบร้อย ได้อร่อยบอกต่อเฮ้ยคุณ
แรงมากไข่เจียวจะอม
เอาซื้อไปอะไรมาล่ะนะไม่ต้องทอด
ถูกไข่เจียวชะอมเอาอันนี้ค่ะเอาไข่เจียวชะอมค่ะเอาไหมคุณเอาไหม
ไม่เอาผมอิ่ม
เอาดิ
ผัดไหมลูก25 บาท
หั่นเลยค่ะแม่ อย่างละหนึ่งก็ได้ค่ะ
แม่มีข้าวปะหนูกินตรงนี้เลย ไม่ใช่อะไรหนูเมื่อเล็กคืนหนูเพิ่งพิมพ์ไปหาแม่ว่าแม่อยากกินแกงส้มหมูทอดน่ะ
มันไม่มีอัน
แม่หนูพิมพ์กลับมาว่ามึงก็ลบมาบ้านเลย พูดเหมือนบ้านอยู่นะปากซอย
เป็น70 บาทลูก
หน้าโรงเรียนนี่เป็นขนมหน้าโรงเรียนผสมกับตลาดจริง
ถูกยำรถคว่ำแล้วอ่ะพี่ช่วยด้วย
ๆยำรสความว้าย
เดี๋ยวให้มันกลับมารอสถานที่ที่มันดีกว่านี้ก่อน
หมดยังครบยังคุณเอาข้าวด้วยไหมครบเซตไหมคุณอะ
โอละค่ะ คุณผมให้
นู่น
แฟนผมหุงข้าวก็ได้ไม่ผือ
อ๋อ เฮ้ยหุงข้าวเฮ้ยทุกคนมียันแบบร้านผลไม้ขอบคุณค่ะเฮ้ยทุกคน
ขอบคุณค่ะแม่
จะน่ากินทุกอย่างไปหมดแล้วนี่เราเดินถึงหน้าโรงเรียนแล้วคุณเอ้ยร้านแกงใต้คุณ
แม่มาแต่ไหนแล้วนี่
แม่คนตายไหม
คนใต้ไหม ไม่ใช่
เฮ้
เอา
ย
คนตาย
จริงนี่
แล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวตะกี้พื้นแรงไม่ออกเหล่าอ่ะ
เดี๋ยว แม่คนที่ไหน
นี่ป่าอะไรนี่แม่
คนอะก้อนเนอะแกงส้มปลาอะไร
ป่า นี่ป่าอะไร
ปลานี่โอ้ย
แกงป่านินเอาสักห่อตาน้องเมธนี่คุยกับแม่แล้วนี่อะไรไต่ปลาเหรอ
พี่อยากกินแกงส้มเบอร์
แกงส้มป่านินไม่ได้แกงส้ม
เฮ้ต้นไม่ตอดหมูมั้งอยากกินหมูตอดอ่ะโอ้ยเก็บไปกินตอนเช้าวะตอนเช้า
ตอนเช้าว่าซื้อ 30
แม่เอาทุ่งนึงไงนี่เอาเองเอาเองเอาเองอันที่แบบว่าเนื้อปลาแบบว่าเป็นล้านชิ้นอยู่ในถุงเดียวอ่ะแม่
มันละ30 บาทมึง
30 บาท
30 บาทเอง
กินเอาไปกินตอนเช้าเรากินตอนเช้าเอา
เอาแช่ตู้เย็น
บัญชี ได้เดี๋ยวตอนเช้ามากินกับพี่แบงค์พร้อมมี
ซื้อไข่มาทอดเหมือนเดิม
ว้ายแกงส้มไข่ทอดเลิศเกิน
เฮ้ยนอเลี้ยงใช่ไอ้นี่ลูกเนียง
นาย
ไอ้นี่ลูกเนียงไม่มึงกินไหม
ลูกเมี่ยงลูกนี้ไม่กิน
ไม่ว่าแล้ว แล้วแหลงทำไม
ไหมเราใกล้จะสุดแล้วเราไปเช็คอินหน้าโรงเรียนก่อน ไม่ใช่ค่ะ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 
ไข่นกกระทาทอด
คุณหมดแล้วอ่ะ
โตเกียว
เอาจริงก็อยากกินโตเกียวนะหมดแล้วเนี่ยร้านสุดท้ายท้ายสุดแล้วทุกคน
ใช่ทุกคนเราถึงหน้าโรงเรียนกันแล้วค่ะนี่เห็นไหมไกลๆ
ไข่เต่า เมื่อกี้พูดไข่นกกระทาทอด ไปหมดแล้วสมอง
เอาไข่เต่ากับไอ้นั่นกันไข่อะไรวะที่มันมีอันนี้อันนั้นเรียก
ไข่นกกระทอเอ้ย ไข่หงส์ค่ะ
เอางี้นะแม่สตูเราอะชอบกินมากไข่เต่าอันนี้จริงทุกเช้าคนละ10
ชอบมากชอบมาก
20 20 10 20 30 40 10 20 30 40อะจริง
จริงเหรอ ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือ
เราเหนือแล้วนี่รีบไปสวัสดีครับค่ะยังไงครับคุณแม่
เชิญค่ะเชิญค่ะคุณลุงอันนี้ขายไงคะ
ไข่วงไป5 ลูก 20
เอาอย่างละ20
ได้แล้วทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามาถึงโรงเรียนแล้วค่ะทุกคนนี่แต่ของกินเต็มมือไปหมดแล้วนะ
มากดูดิพี่
คุณบอกว่าถึงแล้วผมเลยงงฮะ
ถึงแล้วเราต้องมาเช็คอินกับป้ายโรงเรียนไงจะได้รู้
อ๋อ
ใช
ว่าเรามาถึง
นี่อยู่
่
จริงๆ
จริงๆโรงเรียนวัดไตร่รัตนารามของกินเยอะมากดู
ใช ใช ใช่นี่
และเป็นของกินที่ยิ่งใหญ่หน้าโรงเรียนอื่นไม่มีอ่ะ
มาก ถูก
หน้าโรงเรียนไม่มีห่อหมกห่อหมึกปลาทูทอดอะไร
ใช่ น้ำพริกปลาเผาเป็นตัว
โอ้
เป็นโรงเรียนที่ติดแกมมากทุกคนมากอร่อยหลายอย่างเลย
แรงอ่ะ ตั้งแต่ร้านแรกที่กินใช่พี่
ถูก ร้านเยอะมากจริงทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องกลับไปแล้วเพราะว่าเราซื้อครบแล้วเราก็ได้ของครบแล้วแล้วเราอิ่มมากเลยตอนนี้ทุกคนมันไม่ได้แบบเป็นแบบว่าเหมือนโรงเรียนอื่นที่แบบไม้ละกระจุกกระจิกอะทุกคนอันนี้เป็นแบบ
ใช่ เป็นจริงจัง
ใช่เป็นใหญ่เลยอ่ะ
เป็นมื้ออ่ะอุ้ยแล้วร้านยำคุณยังไงล้มอันดับหนึ่งเราได้ยังร้านยำ
ห่อหมกอย่างเงี้ย อุ้ยผมว่าสูสี
เอ้ยผมว่าสูสีมาคู่จริง
มาคู่กันมาคู่กันใช่ก็คือถ้าอยู่ใกล้ไหนไปกินอันนั้นแหละ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้ก็กลับบ้านแล้วกุ้ยช่ายผมล่ะ
ใช่ อุ้ยกุ้ยช่ายเอาเดี๋ยวขากลับไปซื้อแวะซื้อ
โอเค
ได้
ค่ะกลับไปซื้อมีกุ้ยช่ายทอดเพราะว่าผมไม่เคยเจอนานมากแล้ว
ใช่
หายากทุกคนวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะคะกับโรงเรียนหน้าค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ ก่อนบ๊ายบายทิมมี่ไทม์